วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะนำวัตถุดิบมาปรุงเมนูดับขนมไทย ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กว่า ยี่สิบ เมนูในวันนี้นะครับ เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งนะครับจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุด จิ้งจอกหนึ่งเจ็ดนะครับ จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูนะครับดับคู่ร้อยเหนือ หรือ อาจารย์ชุดตะวันศาสตร์สองฟ้านะครับ โดยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์การรังสรรค์วัตถุดิบดับคู่ร้อยเหนือเจ็ดออกหก สอง เก้าร้อย ร้อยออกหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์การรังสรรค์วัตถุดิบดับคู่ร้อยเหนือไม่ชนกันก็จะเป็นดับร้อยเหนือ สองสามเจ็ดสี่แปด สองสามเจ็ดสี่แปด ในเมนูที่หนึ่งพิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สองจะเป็นเมนูของอาจารย์คู่เงินจะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะนำวัตถุดิบมาปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักอัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้หลุดหนึ่งครั้งโดยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์การคัดสรรวัตถุดิบดับศูนย์ออกสี่แปดผ่านส่วนการรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับห้าในเมนูที่สองนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สามจะเป็นเมนูของอาจารย์คู่เงินอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนืออัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่สามครั้งนะครับ โดยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักศูนย์ ขอไปครับดับร้อยสิบหน่วยเหนือศูนย์ออกหก สอง เก้าผ่านทั้งร้อยสิบหน่วย ส่วนการรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์อาจารย์คู่เงินได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับสองในเมนูที่สามนะครับก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์กุ้งจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวมสิบหน่วยใต้อัตราการคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุดอยู่หนึ่งครั้งโดยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวมสิบหน่วยใต้เก้ากับสามออกสี่ แปด สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองเท่ากับผลรวมสองผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าอาจารย์กุ้งได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวมสิบหน่วยใต้หนึ่งกับสี่ หนึ่งกับสี่นะครับพิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือนะครับการรังสรรค์วัตถุดิบรวมหลุดอยู่สองครั้งโดยครั้งล่าสุดก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าค่าสรรวัตถุดิบดับสองออกหก สอง เก้าร้อยอ่าสิบออกสองก็ถือว่าหลุดตามอัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือตามหลักการทางคณิตศาสตร์อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากครั้งไหนที่หลุดครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดีโดยคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือสิบหกกุมภาพันธ์ดับหกในเมนูที่ห้าพิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่หกจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยสิบหน่วยเหนือการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติก็ยังเดินดีในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับเจ็ดออกหก สอง เก้าผ่านทั้งร้อยสิบหน่วย ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าอาจารย์เปิ้ลได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับศูนย์ในเมนูที่หกนะครับก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์รังสรรค์วัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสามออกหก สอง เก้าร้อยออกหกผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าอาจารย์เปิ้ลได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือเก้า สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่เจ็ดพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ แปด จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิตินะครับก็ยังเดินดีโดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบเพื่อจะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือ หนึ่ง ออก หก สอง เก้า สิบ ออก สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์เปิ้ลได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือ หก ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวก็พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ เก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ดับเฉพาะหน่วยเหนือ หนึ่ง ออก หก สอง เก้า หน่วยออก เก้า ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ ศูนย์ สิบ กับร้อยไม่เกี่ยวนะครับ ในเมนูที่ เก้า ก็พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็คัดสรรเมนูที่แสนอร่อยออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์ สาม ดี คัท จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำวัตถุดิบมาปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือ ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมทั้งหมดหลุดอยู่ สี่ ครั้งนะครับ โดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือ สาม ออก หก สอง เก้า สิบ ออก สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์ สาม ดี คัทได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือ หก ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะไปชนกับอาจารย์เปิ้ลได้คัดสรรวัตถุดิบมาดับเฉพาะ สิบ เหนือ หก เช่นเดียวกัน ในเมนูที่ สิบ พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็ ตวงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์ บี แอนด์ วาย ชุดวิวท้องทะเลสีส้มแดงจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่ หก ครั้งนะครับ โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ รังสรรค์วัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือ หนึ่ง สี่ ห้า ออก หก สอง เก้า ร้อยออก หก ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า ท่านอาจารย์ บี แอนด์ วาย วิวท้องทะเลสีส้มแดงได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำวัตถุดิบมาปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ สาม สี่ หก สาม สี่ หก ในเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสอง จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก โดย หนึ่ง กุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้หนึ่งออกสี่แปด แล้วก็ดับ ใต้เจ็ดเก้าออกสี่แปดก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์เจได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับหนึ่ง แล้วก็ไม่มาใต้สี่สามนะครับ ในเมนูที่ สิบสอง ก็พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์ทวี จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยวกันคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติก็ยังเดินดี โดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือหนึ่งออกหกสองเก้า ร้อยออกหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า โดยวิธีการคำนวณก็คือจะใช้หลักหน่วย เหนือนะครับบวกเก้าคงที่ก็จะได้ดับร้อยในงวดถัดไปโดย สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือแปด สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ สิบสาม พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็คัดสรรเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์ชวโรจน์จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ อัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติก็ยังเดินดี โดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับสามออกหกสองเก้าผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า ในภาพที่อาจารย์พิมพ์เดือนผิดนะคะจะเป็น สิบหกทับสองทับหกเก้า รังสรรค์วัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับหนึ่ง พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนปรุงเมนูออกมาในเมนูที่ สิบสี่ นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์ บี แอนด์ วาย จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ สิบกับร้อยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิตินะครับ รวมหลุดอยู่ ห้า ครั้ง โดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ สี่หกแปด ออก หกสองเก้า หน่วยออก เก้า ก็ถือว่าผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสาม นะครับ สิบกับร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่ สิบห้า ก็พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์ บี แอนด์ วาย จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ การรังสรรค์วัตถุดิบในปี หกเก้า หลุด สอง ครั้ง เดินดี หนึ่ง ครั้ง ท่านใดที่ติดตามก็พิจารณาต่อไป ส่วนท่านใดที่ไม่ติดตามแล้วก็ผ่านชุดนี้ได้โดยสถิติอัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูหลุดต่อกัน สอง ครั้งก็คือ สิบเจ็ด มกราคม แล้วก็ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ตามอัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือตามหลักการทางคณิตศาสตร์อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากหลุดต่อกัน สอง ครั้งแล้วครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดี โดยในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์ บี แอนด์ วาย ได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม สิบ หน่วยใต้ หนึ่ง สอง สี่ แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด ครั้งก่อนดับผลรวม หนึ่ง สาม ห้า หก ออก สอง เก้า สอง บวก เก้า เท่ากับ สิบเอ็ด เท่ากับผลรวม หนึ่ง ก็หลุดไป ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็คัดสรรเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ภาพพื้นหลังสีกรมออกดำนะครับ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยชุดการปรุง สามสิบสาม อัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่ สี่ ครั้ง โดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ แปด ออก หก สอง เก้า ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า รังสรรค์วัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับ หก พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์ผีเสื้อเทวดาให้โชค จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ ใต้หน่วยไม่เกี่ยว อัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติก็จะมี หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า นะครับ คำนวณวิเคราะห์รังสรรค์วัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ ใต้ สี่ ออก สี่ แปด สิบ ออก สี่ ก็ถือว่าหลุด ส่วนท่านใดที่ติดตามก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ ใต้ ห้า หน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ สิบแปด ท่านใดที่ติดตามก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์ผีเสื้อเทวดาให้โชค จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ เหนือ ห้า กับ สาม ออก หก สอง เก้า สิบ ออก สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์ผีเสื้อเทวดาให้โชคคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือ หก กับ เจ็ด หก กับ เจ็ด ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็คัดสรรเมนูที่แสนอร่อยออกมานะครับ แล้วก็เมนูที่ ยี่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม สิบ หน่วยใต้ อัตราการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับผลรวม สิบ หน่วยใต้ ศูนย์ ออก สี่แปด สี่บวกแปด เท่ากับ สิบสอง เท่ากับผลรวม สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์เวียงพิงได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม สิบ หน่วยใต้ แปด รังสรรค์วัตถุดิบดับตรงใต้ก็จะมีดับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ แล้วก็ เก้า เก้า ในเมนูที่ ยี่สิบ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงแล้วก็คัดสรรเมนูออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นการคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดที่มีคุณภาพ วัตถุดิบที่ได้คุณภาพก่อนที่จะนำมาปรุงเมนูดับขนมไทย ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า ต่อไป หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับ ล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ และรับชมต่อไป และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทาง ในการวิเคราะห์ตามตำรับขนมไทย สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ